เป็นคนมีความสามารถใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นต้องเลือกโจ๊ะ ดิฉันเดินทางมาวันนี้ วันนี้ที่นี่เป็นเขตของโจ๊ะต้องเชียร์โจ๊ะโดยเฉพาะ แต่ดิฉันอยู่เขตหนึ่ง เขตหนึ่งของดิฉันเบอร์ถ้ามีญาติพี่น้อง มีเพื่อนฝูง มี ใครก็แล้วแต่ที่รู้จักบัตรสีเขียวเขตหนึ่งฉะเชิงเทราอำเภอเมืองนะคะอำเภอบ้านโพ เบอร์สองเบอร์สองเอาละค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนโยบายดีๆ ที่โจ๊ะเองก็ต้องคอยอธิบายให้พี่น้องประชาชนทราบด้วย ไหนใครเล่นหวยบ้างเอ่ยยกมือ ใครเล่นหวยเล่นกันทุกคนแล้วสิ แล้วเป็นไงพอเล่นแล้วโดน <laughs> ตรงนี้บอกโดนแดก ใช่ไม่ใช่ เงินหายไหม เงินหาย แต่นโยบายพรรคเพื่อไทย เงินไม่หายถ้าท่านซื้อลอตเตอรี่แล้ว เงินไม่หายถ้าท่านไม่ถูกเงินไม่หายดีไม่ดี เงินเข้าบัญชีได้ด้วย เงินไม่หายดีไม่ดี เพราะฉะนั้นคนไทย อายุ สิบห้า ปีเป็นต้นไป ซื้อหวยเดือนละไม่เกิน สามพัน บาท ฉบับละ ห้าสิบ บาท ออกทุกๆวัน ศุกร์ ออกทุกๆวันศุกร์มีความสุขกันแน่นอน ห้าโมงเย็นออกแล้วหวยออก ถ้าใครถูกรางวัลที่หนึ่งมี ห้ารางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาท นี่นโยบายพรรคเพื่อไทย เรายังมีรางวัลย่อยอีกรางวัลละพันบาทหมื่นรางวัล ออกทุกวันศุกร์ เงินไม่หายไปไหน เงินสามารถเก็บอยู่ในบัญชีของท่านไปจนท่านอายุ หกสิบ เบิกออกมาเป็นก้อนได้เลย นะคะ แล้วคนที่เกินอายุ หกสิบ เกินล่ะทำไง คนอายุ หกสิบ ก็ซื้อได้ ซื้อได้ เช่น อายุ หกสิบเอ็ด สมมตินะ หกสิบ กับหนึ่งวันก็ได้ ซื้อไปจนกระทั่ง ห้า ปี เงินมาเป็นก้อนอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเงินนี้เอามาตั้งตัวได้ เอามาทำโน่นทำนี่มารักษาตัวเองมาโน่นนี่ได้หมดเลย นี่คือหวยเกษียณ หวยเกษียณ ชอบไม่ชอบ เงินไม่หายไปไหนชอบไม่ชอบ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพคะดิฉันไม่อยากพูดนโยบายเยอะแยะอะไร เพราะเดี๋ยวจะมีมาอีกหลายคนเหลือเกิน แต่อยากเชิญชวนทุกคน ให้รู้ไว้ว่าการทำหน้าที่สสที่ดี จำเป็นต้องไปทำงานทั้งในสภาและนอกสภา ต้องรู้จริง ต้องลงพื้นที่ ดิฉันเป็นคนลงพื้นที่ตลอดเลย และดิฉันจะมาเชิญชวนให้ เลือกโจ๊ะเพื่อให้โจ๊ะเป็นสส ผู้แทนราษฎรของทุกท่านให้ได้ และเมื่อทำร่วมกัน เราจะมีผลงาน ความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนเอาไปพูดในสภาผู้แทนราษฎร ดีไม่ดีคะ ท่านรู้ไหมว่า สสคนที่ท่านเคยเลือกไปอ่ะ เขาทำการบ้านการเมืองให้ท่านสักแค่ไหน ปรากฏว่าคนบางน้ำเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นคนโพรงอากาศก็ดีคนศาลาแดงก็ดีล้วนแล้วแต่มาขอความช่วยเหลือกับสสฐิติมาฉายแสงอ่ะ เป็นเพราะอะไรอ่ะทำไมไม่ทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าโจ๊ะได้เป็นสส โจ๊ะจะต้องไม่มีทางทำแบบนั้นเด็ดขาดโจ๊ะจะมาประสานกับฐิติมาฉายแสงทำงานร่วมกันร่วมกันร่วมกันให้เกิดผลงานแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนเราจะต้องทำให้ทุกท่าน ปัญหาไม่ว่าจะไฟฟ้าประปามาร้องกับดิฉันหมดถนนหนทางมาร้องกับดิฉันหมด บางคนยังมีปัญหาไม่มีไฟฟ้าใช้ในเขตของ เอ่อบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยแหละไม่มีไฟไฟฟ้าใช้ก็มีประปาไม่มีก็มีก็มาร้องกับดิฉันเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้โจ๊ะเบอร์ เบอร์ โจ๊ะเบอร์สามทำงานร่วมกันจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นวันที่แปดกุมภาเข้าคูหาบัตรสีเขียวกากบาทเบอร์ เบอร์สามค่ะเบอร์สามสีเขียวโจ๊ะนะคะเบอร์สามบัตรสีชมพูกาเบอร์ กาเบอร์เก้าเมื่อท่านหย่อนบัตรเรียบร้อยแล้วท่านจะต้องเอาบัตรประชาชนของท่านไปขอลงคะแนนบัตรประชามติอีกรอบหนึ่งนะคะอย่าให้เสียสิทธินะไปกากบาทเห็นชอบบัตรสีเหลือง เพราะฉะนั้นเข้าคูหาคราวนี้ท่องไว้เลยนะคะสามเก้าเห็นชอบสามเก้าเห็นชอบไหนพูดตามสิคะสามเก้าเห็นชอบ สามเก้าเห็นชอบบัตรสีเขียวกาเบอร์ สามบัตรสีชมพูกาเบอร์เก้าบัตรสีเหลืองกา เห็นชอบเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันใช้เวลาแค่นี้เพราะผู้พูดเยอะเหลือเกินนะคะขอให้ทุกท่านมั่นอกมั่นใจว่าถ้าเราเป็นสสด้วยกัน พรรคเดียวกันเราจะประสานงานกันได้เป็นอย่างดีและเชื่อมั่นนะคะว่าโจ๊ะเป็นคนที่เก่งมากจริงๆเอาละค่ะทุกท่านขอบพระคุณมากๆนะคะ เลือกพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยทำได้โจ๊ะก็ทำได้ค่ะ
ขอขอเสียงเฮขอเสียง ขอเสียง ขอเสียงเฮดังๆให้พี่เปิ้ลฐิติมา ฉายแสงค่ะ ไหนใครแน่ใจแล้วว่าวันที่แปดกุมภานี้จะเข้าคูหาแล้วกาเบอร์สามให้โจแน่นอนขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ แล้วใครจะเลือกบัตรสีชมพูเบอร์เก้าบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวก่อนจะไปผู้ปราศัยท่านถัดไปเดี๋ยวขอเช็คเสียงทีละแถวก่อนขอฝั่งซ้ายของเดียหน่อยขอเสียงหน่อยค่ะ ข้างหลังข้างหลังชูป้ายแล้วส่งเสียงหน่อยได้ไหม โอ้ย ยังเช้าอยู่เนาะเดี๋ยวมืดแล้วน่าจะดังกว่านี้ใช่ไหมคะโซนกลางค่ะส่งเสียงเฮดังๆชูป้ายสูงๆหน่อยแล้ว เยี่ยมมากฝั่งขวาค่ะชูป้ายแล้วส่งเสียงหน่อย ปลุกนิดนึงเพราะว่าเรายังมีผู้ปราศัยอีกหลายท่านและอย่างที่บอกค่ะวันนี้เดี๋ยวมีตัว secret มาด้วยนะคะรับรองพ่อแม่พี่น้องต้องตื่นตาตื่นใจแน่ๆว่าวันนี้ใครมา พ่อแม่พี่น้องคะสำหรับผู้ปราศัยท่านถัดไปค่ะ ท่านนี้นะคะก็ต้องบอกว่า มีใจ ที่จะมาทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องค่ะเพราะว่า เขารับราชการอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยมาถึงสิบสี่ปี แต่พอเห็นจังหวัดเป็นแบบนี้ เจอผู้แทนแบบนี้เข้าไปเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากที่จะมาเป็นผู้แทนของพี่น้องชาวบางน้ำเปรี้ยวชาวฉะเชิงเทราเขตสองด้วยตัวเองและแน่นอนค่ะเขาอยู่ในครอบครัวที่เป็นครอบครัวนักการเมืองที่ดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวฉะเชิงเทรามาโดยตลอดดังนั้นค่ะการดูแลพี่น้องประชาชนจึงอยู่ในสายเลือดของบุคคลผู้นี้ แล้ววันนี้ค่ะเขาลาออกจากกระทรวงมหาดไทยเพื่อมาลงสมัครรับเลือกตั้งขออาสาเป็นผู้แทนให้กับพี่น้องชาวฉะเชิงเทราเขตสอง ตอนนี้ค่ะเหลืออย่างเดียวแล้วเหลือแค่โอกาสจากพ่อแม่พี่น้องเขตสองว่าจะให้เขาหรือไม่ ขอเสียงเฮดังๆให้กับพันธุ์พงศ์ อัศวชัยโสภณโจ๊ะเบอร์สามค่ะ
ขอเสียงคนรักเพื่อไทยหน่อยครับ โจ๊ะเบอร์สามครับพี่น้องครับ ขอสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวฉะเชิงเทราทุกเขตเลยครับ เขตหนึ่งสองสามสี่มาช่วยกันทุกเขตนะครับ เราครอบครัวเพื่อไทยนะครับ รู้สึกดีใจก็และก็รู้สึกชื่นใจมากครับ ที่เห็นครอบครัวพรรคเพื่อไทยมากันเยอะขนาดนี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมปลัดโจ๊ะพันธุ์พงศ์ อัศวชัยโสภณ เบอร์สามครับ เบอร์สามเบอร์สามครับพี่น้องครับ เบอร์สาม ผมวันวันนี้ผมเลยมาในในธีม เลขสามผมถือว่าเลขสามเป็นเลขที่นำโชคสำหรับผมมีความเกี่ยวโยงกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อมาจนถึงรุ่นพี่นะครับ ก็ และที่สำคัญคือผม จะถามคำถามกับตัวเองเพื่อพ่อแม่พี่น้องทุกคนสามคำถามครับ คำถามแรกโจ๊ะคือใครครับพี่น้อง โจ๊ะคือใครหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้จักผมหรือบางคนได้เจอกันในบทบาทที่ผมเป็นราชการได้ผมเป็นปลัดอำเภอหรือว่าได้ไปที่ที่ว่าการอำเภอเมืองนะครับได้ทำบัตรประชาชนผมก็เคยนั่งทำอยู่นะครับบางคนอยู่ที่จังหวัดผมก็เคยอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดที่บนศาลากลางจังหวัดนะครับหลายๆท่านได้พบเจอผมนะครับวันนี้มาในบทบาทของนักการเมืองครับเป็นผู้สมัครสส จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับผม เอ่อ เป็นปลัดอำเภอมาบรรจุปลัดอำเภอมาตอนนี้ก็ปีที่สิบสี่แล้วครับเป็นปลัดอำเภอมาสิบสี่ปีตัดสินใจลาออกจากราชการมาเพื่อมาลงสมัครสสในครั้งนี้นะครับผมลูกเฮียเนาครับ ลูกสสสมชัยอัศวชัยโสพลครับขอเสียงปรบมือให้เฮียเนาหน่อยครับ ไม่รู้อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เฮียเนานะครับพี่ชายผมพี่จังพงศรันอัศวชัยโสพลครับ อยู่ข้างหลังครับ ก็ลงสมัครสสเมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็พี่จังได้เลขสามเลขเดียวกับผมนะครับส่วนคุณพ่อสมชัยอัศวชัยโสพลครับ เป็นสส สามสมัยครับ และที่สำคัญครับน่าจะเป็นสสคนสุดท้ายที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยครับพี่น้องรู้ไหมครับเป็นได้กี่วันครับ สามวันครับพี่น้อง ซึ่ง ต้องยอมรับครับว่าน่าจะเป็นสสที่อยู่ในสภาได้น้อยที่สุดป้าอยู่ไหนไม่รู้ครับ ป้าบอกว่าให้พูดได้เลยนะครับป้ายินดี ยินดีมากที่ได้เป็นสสแล้วก็ได้ดูแลพี่น้องมาโดยตลอดนะครับ ผมจบคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเกียรตินิยมครับแล้วก็ไปเรียนปริญญาโท จากประเทศอังกฤษครับในมหาลัยบาธครับในสาขาวิชาการจัดการระหว่างประเทศครับหลังจากนั้นได้รับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอ และระหว่างที่รับราชการก็ขอทุนรัฐบาลครับได้ทุนรัฐบาลไปเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในสาขาวิชาการประนีประนอมการจัดการความขัดแย้งหรือว่า Harvard Law School นะครับก็ได้ไปเรียนที่สหรัฐอเมริกามาครับ อันนี้คือตัวผมผมได้รับราชการมา สิบสี่ ปีก็ได้เป็นปลัดอำเภอมาอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองจังหวัดเพชรบุรีครับแล้วก็เติบโตอยู่ในกระทรวงมหาดไทยอยู่กรมที่ดินมาด้วยครับอยู่กรมการพัฒนาชุมชน โอท็อป นะครับก็ได้วนเวียนอยู่ในกระทรวงมหาดไทยเติบโตขึ้นมาจนตำแหน่งสุดท้ายเป็นเลขานุการกรมกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับอยู่กรมมาอยู่กระทรวงมาก็มีความสุขนะครับแต่วันนี้ตัดสินใจลาออกมาเพื่อลงสมัครสสเพราะอะไรครับเพราะคำถามที่สองครับ คำถามว่าโจ๊ะอยากเห็นอะไร อยากเห็นอะไรที่บ้านเมืองนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่แปดริ้วนะครับผมต้องยอมรับครับว่าผมเรียนที่นี่ครับเรียนอนุบาลที่โรงเรียนวัดท่าเกวียนพนมสารคามและก็โรงเรียนดาราจรัสที่บางคล้าครับ ผมเรียน นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้สามสิบกว่าปีแล้วครับผมยังเห็นบ้านเมืองเหมือนเดิมครับ ยังเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ช้า ผมเลยรู้สึกว่าเราในฐานะที่เป็นข้าราชการตัวเล็กๆเราไม่ได้เป็นในระดับนโยบายเราเป็นระดับผู้ปฏิบัติครับ ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าลงสมัครสสน่าจะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนี้ได้มากกว่าที่เป็นข้าราชการก็เลยตัดสินใจลาออกอันนี้เห็นอยู่เห็นเห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาการของจังหวัดที่น้อยลงที่น้อยและก็รู้สึกว่ามันไปได้มากกว่านี้ครับ เชื่อไหมครับพี่น้องผมว่าทุกๆท่านน่าจะ น่าจะรู้สึกนะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวอำเภอที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครขนาดนี้แต่บางพื้นที่ไม่มีน้ำประปา แล้วก็ไม่มีไฟเข้าถึงนะครับบางพื้นที่รถขยะ ไม่มาหน้าบ้าน ต้อง เผาขยะกันที่บ้านเป็นมลพิษอีกอันนี้ ผมได้เห็นปัญหาผมได้เห็นความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนครับแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ได้แล้วถึงเวลาแล้วครับที่ผมต้องตัดสินใจมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนผมจบเมืองนอกมาก็จริงครับแต่หัวใจผมอยู่ที่ฉะเชิงเทราอยู่ที่แปดริ้วบ้านเราเสมอครับ สุดท้ายครับพี่น้องครับสุดท้ายคำถามที่สามคำถามที่อยู่ในใจว่าแล้วทำไมต้องเลือกโจ๊ะพันธุ์พงศ์อัศวชัยโสภณเบอร์สามครับ เป็นสสของจังหวัดฉะเชิงเทราเขตสองทำไม ผมก็ เรียนพี่น้องทุกท่านครับว่าผม ตั้งใจมาลงสสครั้งนี้อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อยากเห็น การพัฒนาบ้านเมืองที่ไปได้อย่างก้าวกระโดดกว่านี้ครับ ผม ผมผมว่าผมมั่นใจ ผมอาจจะไม่ใช่คนเก่งที่สุดครับมีคนเก่งที่สุดมากมายในในจังหวัดนี้ครับแต่ว่าผมเป็นคนที่พร้อมที่สุดผมมั่นใจว่าผมพร้อมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนผมพร้อมที่จะทำหน้าที่สสเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องประชาชน ผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยพรรคที่ผมรักพรรคที่พ่อผมพี่ผมครอบครัวผมอยู่กันมาไม่เคยย้ายพรรคไปเลยครับพี่น้องอยู่มายี่สิบกว่าปีป้าอยู่มายี่สิบกว่าปีไม่เคยย้ายพรรคไปไหนจนมาถึงรุ่นลูกก็รู้สึกว่าพรรคเพื่อไทยคือคำตอบในชีวิตผมวันนี้พรรคเพื่อไทย คือผู้นำนโยบายดีๆ ไปถึงพี่น้องประชาชนผมขอเป็นตัวกลางให้ที่จะนำนโยบายจากพรรคเพื่อไทยลงไปถึงพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดวันนี้ผมพร้อมแล้วครับแล้วผมขอให้พี่น้องประชาชนจังหวัดฉะเชิงเทรามั่นใจว่าเลือกคนไม่ผิดครับ ขอให้พี่น้องประชาชนเลือกผมผมพันธุ์พงศ์ อัศวชัยโสภณเบอร์สามครับปลัดโจ้ครับวันนี้มีทีมพรรคเพื่อไทยผู้บริหารพรรคเพื่อไทยมาช่วยปราศัยกันจำนวนมากนะครับก็เดี๋ยวจะมีคนมาพูดเรื่องนโยบายก็เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาครับผมขอให้ทุกคนเลือกผมนะครับพันธุ์พงศ์ อัศวชัยโสภณอัศวชัยโสภณโจ้ครับขอบคุณครับเบอร์สามนะครับ
ค่ะขอขอเสียงเฮดังๆให้โจ๊ะพันธุ์พงศ์ อัศวชัยโสภณค่ะ โอ้ยขอดังอีกได้ไหม ใครตัดสินใจแล้วว่าแปดกุมภากาให้โจ๊ะเบอร์สามแน่นอนขอเสียงหน่อยค่ะ พี่น้องคะผู้ปราศัยท่านถัดไปค่ะท่านนี้นะคะอยู่เบื้องหลังเป็นทีมนโยบายของพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วตั้งแต่รัฐบาลของท่านเศรษฐาทวีสินนะคะแล้วก็ท่านนายกแพทองธารชินวัตรใครเคยได้ยินนโยบายรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายไหมเคยได้ยินไหมคะ เคยไหม อ่าคนนี้คือคนอยู่เบื้องหลังเคยได้ยินนโยบายบ้านเพื่อคนไทยไหมคะใครเคยได้ยินขอเสียงหน่อย อ่าคนนี้ก็อยู่เบื้องหลังนโยบายบ้านเพื่อคนไทยค่ะอยู่เบื้องหลังมาตลอดมาการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะเขาคนนี้ออกมาอยู่เบื้องหน้าเป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย และเขาค่ะเป็นตำแหน่งใหม่หมาดๆโฆษกพรรคเพื่อไทย รูปหล่อ ปากจัดฝีปากดีชื่อศึกสิทธิ์เลยชอบเปิดศึกขอเสียงเฮดังๆให้กับโฆษกพรรคเพื่อไทย